อ่ะ ที่เราจะเฉลยตรงนี้ที่เราให้ทำในหนังสือเนี่ยเขาให้เรา เขียนค่าของการคูณเลขยกกำลังใช่ไหมการคูณเลขยกกำลัง มาดูข้อแรกครับ2กำลังอันนี้ผมเขียนสลับกันนะ จริงๆมันเป็น2กำลัง3กับ2กำลัง2ใช่ไหมครับหนังสือคุณเปิดหนังสือควบคู่ไปด้วยนะเปิดหนังสือควบคู่ไปด้วยนะครับ มาดูตามอันนี้ก่อน2กำลัง3ให้ความหมายว่าอะไรครับ2กำลัง3
สองคูณกันสามตัว
2คูณกัน3ตัว2คูณ2คูณ2แล้วคูณด้วย2กำลัง2ให้ความหมายว่าอะไรครับ2กำลัง2
คูณกันสองตัว
2คูณกัน2ตัว สรุปในข้อนี้มี2คูณกันรวมแล้วมีกี่ตัวครับ
ห้าตัว
5ตัวก็จะได้เป็น2ยกกำลังเลยครับ5เราก็จะได้ว่า2กำลัง2คูณ2กำลัง3เนี่ยผลลัพธ์มันคือ2ยกกำลัง5ใช่ไหมครับตัวไอ้3ช่องสุดท้ายเนี่ยเขาให้เราเขียนอะไร
ห้า
เลขชี้กำลังตัวตั้งใช่ไหมตัวตั้งก็คือตัวหน้าตัวหน้าคือกำลังอะไรครับ <coughs> กำลัง3ใช่ป่ะตัวหลังของเรากำลังอะไรครับ2รวมกำลังแล้วเป็นกำลังอะไรครับ
สอง
กำลัง5ถูกไหมใช่ไหมครับช่องข้างหลังมาดูวันนี้ครับข้อที่2
ห้า
3ยกกำลัง4ให้ความหมายว่าอะไรครับ3ยกกำลัง4
สามคูณกันสี่ครั้งสี่ตัว
3คูณกัน4ตัว1 2 3 4แล้วคูณกับ3กำลัง3ก็ให้ความหมายว่า3คูณกัน กี่ตัวครับ
สามคูณกันสามตัว
3คูณกัน3ตัวสรุปรวมแล้วเป็น3กี่ตัวครับ
เจ็ดตัว
7ตัวก็คือ3ยกกำลังอะไรครับ
เจ็ด
ยกกำลัง7นะครับทีนี้ เลขชี้กำลังตัวตั้งคือเลขอะไรครับตัวตั้งคือตัวนี้
สาม
เลขชี้กำลังตัวตั้ง
สี่
4เลขชี้กำลังตัวคูณ
สาม
3สรุป เลขชี้กำลังของผลลัพธ์คืออะไรครับ7ใช่ไหม
เจ็ด
3ช่องหลังที่เขาเราใส่เนี่ยนะครับ-5กำลัง2ให้ความหมายว่าอะไรครับ-5กำลัง2
-5คูณกันสองครั้ง
-5คูณกัน
สองตัว
2ตัวใช่ไหม-5คูณ-5และ-5ตัวเดียวนี่ก็คูณด้วยอะไรเข้าไปเลยครับ-5สรุป
ห้า
ได้-5กี่ตัวครับ
สามตัว
3ตัวมันก็คือลบ5ทั้งหมดยกกำลัง
สาม
3ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง3ลบเลขชี้กำลังตัวตั้งตัวตั้งคืออะไรครับ2เลขชี้กำลังตัวคูณไม่มีเลขชี้กำลังใช่ไหม
สอง
ถ้าไม่มีแสดงว่ามันเลขชี้กำลังเป็น1ถ้าไม่มีนะแสดงว่าเลขชี้กำลังเป็น1เลขชี้กำลังผลลัพธ์คือตัวนี้คือเลขอะไรครับ3
หนึ่ง สาม
ใช่ไหม
สาม
ลบ7ยกกำลัง5แสดงว่าลบ7คูณกันกี่ตัวครับ
ห้าตัว
เจ็ด ห้าตัว
5ตัวลบ7 1 2 3 4 5คูณด้วยลบ7ยกกำลัง4แสดงว่าลบ7อีกกี่ตัวครับ
สี่ตัว
4ตัว1 2 3 4สรุปได้ลบ7กี่ตัวครับ
เก้าตัว
9ตัวก็คือลบ7ยกกำลัง9 ใช่ไหม
เก้า
เก้า
ยกกำลัง9เลขชี้กำลังของตัวตั้งคืออะไรครับ
ห้า
ห้า
ตัวตั้งเลขชี้กำลังคือ
ห้า
5ใช่ไหมตัวคูณเลขชี้กำลังคือ
สี่
สี่
4เลขชี้กำลังผลลัพธ์คือ
เป็นเก้า
เก้า
9นะครับ 0.2 ยกกำลัง3ให้ความหมายว่า 0.2 คูณกันกี่ตัวครับ
สามตัว
สามตัว
3ตัว1 2 3แล้วคูณกับอีก 0.2 คูณกับอีก 0.2 1ตัวสรุปเป็น
หนึ่งตัว
0.2 คูณกันกี่ตัวครับ
สี่ตัว
สี่ตัว
4 ตัวก็คือ 0.2 ทั้งหมดยกกำลัง
สี่
สี่
4 ใช่ไหม
สี่
เลขชี้กำลังตัวตั้งคืออะไรครับ
สอง
สาม
3เลขชี้กำลังตัวคูณไม่มีแสดงว่าเป็นอะไร
หนึ่ง
1เป็น1สรุปได้เลขชี้กำลังผลลัพธ์คือ
สี่
สี่
4นะครับ
สี่ค่ะ
สี่
ข้อนี้ 3.6 ยกกำลัง4ให้ความหมายว่า
3.6
3.6
3.6
สี่ตัว
คูณ
กัน
สี่
4ตัวใช่ไหมครับ 3.6 คูณกัน4ตัว คูณกัน4ตัว แล้วคูณกับ 3.6 ยกกำลัง2ก็คือ 3.6 อีก2ตัว
อีกสองตัว
สรุปได้ 3.6 กี่ตัวครับ
หกตัว
6ตัวก็คือ
ตัว
3.6 ทั้งหมดยกกำลัง6
หก
ใช่ไหมทั้งหมดยกกำลัง6เลขชี้กำลังตัวตั้งคืออะไรครับ
หก
สี
สี่
่
4เลขชี้กำลังตัวคูณ
สอง
สอง
เลขชี้กำลังผลลัพธ์
หก
6นะครับ6เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกัน1ส่วน2คูณ1ส่วน2อันนี้ไม่มีเลขชี้กำลังเลยใช่ไหม1ส่วน2คูณกัน2ตัวมันก็คือ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง
สอง
สอง
2ใช่ไหมทั้งหมดยกกำลัง2ไม่มีเลขชี้กำลังแสดงว่าเลขชี้กำลังตัวตั้งก็ต้องเป็น1เลขชี้กำลังตัวคูณก็ต้องเป็น
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
1เลขชี้กำลังผลลัพธ์คืออะไร
สอง
สอง
2นะครับ4ส่วน3ยกกำลัง5ได้ว่าอะไรครับ
สี่คูณสามสี่เศษเอ๊ะ4ส่วน3คูณกันห้าตัว
4ส่วน3คูณกัน5ตัว5ตัวแล้ว4ส่วน3อีกกี่ตัวครับยกกำลัง 2อีก2ตัว
สองตัว
สรุปกลายเป็น4ส่วน3คูณกันกี่ตัวครับ
เจ็ดตัว
ตัว
6ตัวก็เป็น4ส่วน3 ทั้งหมดยกกำลัง6ใช่ไหม
สี่ เจ็ด
ไอ้
เจ็ดคูณ
7ตัวเท่าที
เจ็ด
เจ็ดตัว
7ตัวนะครับยกกำลัง7นะครับคุณก็จะได้ตรงนี้เลขชี้กำลังตัวตั้งคืออะไรครับ
ห้า
ห้า
5เลขชี้กำลังผลลัพธ์คือ
สอง
สอง
2เลขชี้กำลังของผลลัพธ์ตัวนี้คืออะไรครับ7
เจ็ด
7นะครับอันนี้ n กำลัง2ก็คืออะไรครับ n คูณกับ
n คูณ
n
สอง
ใช่ไหม n คูณกัน 2ตัวใช่ไหม
ตัว
คูณด้วย n กำลัง4ก็คือ n คูณกี่ตัวครับ
สี่ตัว
4 ตัวn
ตัว
คูณอีก4ตัว สรุปกลายเป็น n คูณกันกี่ตัว
หกตัว
หก ตัว
6ตัวนะครับเลขชี้กำลังตัวตั้งคืออะไร
สอง
สอง
2เลขชี้กำลังผลลัพธ์คืออะไร
สี
สี่
่
ไม่ใช่เลขชี้กำลังของตัวหารคือตัวคูณคือ4เลขชี้กำลังผลลัพธ์
สี่
สี่
คือ6จากตรงเนี้ยทั้งหมดเนี้ยเขาบอกอะไรคุณ
หก
มาดู3ช่องเนี้ยเขาบอกอะไรคุณ3ช่องเนี้ย3ช่องนี้คือ3ช่องของเลขชี้กำลังใช่ไหมถูกป่ะ5ตัวนี้มาจากไหนครับ5ตัวนี้มาจากอะไร3บวก2 7ตัวนี้ก็มาจาก4บวก
4 บวก 3
3 3ตัวนี้ก็มาจาก2บวก1
สอง
9ก็มาจาก5บวก
หนึ่ง
4 4ก็มาจากอะไร3บวก1
สี่ สามบวกหนึ่ง
ใช่ไหม 6ก็มาจาก4บวก2 2มาจาก1บวก 1 7มาจาก5บวก2และ6มาจาก 2บวก4ซึ่งหมายความ
สอง สอง สี่
จริงๆแล้วเนี่ยเราจะไปต้องมานั่งกระจายแบบนี้ไหม จำเป็นไหม
ไม่
ไม่จำเป็น
ไม่
ไม่จำเป็น
เพราะว่า กำลัง3คือตัวนี้กำลัง2คือตัวนี้ถูกป่ะใช่ไหม ถ้าเราอยากจะรู้เราก็สามารถเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยใช่ไหมครับถูกไหม มันก็จะมาเข้าสมบัตินี้
ถูก
จะมาเข้าสมบัตินี้ครับ วันนี้วันที่8 07 64สมบัติ ของ นะครับ สมบัติของเลขยกกำลัง สมบัติของเลขยกกำลังนะครับ เราให้ A เนี่ย แทนจำนวนใดๆ และ M กับ N แทนจำนวนเต็ม นะครับเวลาเราเขียนสมบัติเนี่ย เวลาเราเขียนสมบัติเราจะเขียนในรูปของตัวแปรซะก่อนนะครับตัวแปรซะก่อน สมบัติแรกที่ผมจะสอนคุณวันนี้ก็คือ การคูณ เลขยกกำลัง ที่ มี ฐานเหมือนกัน การคูณเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกัน ดูอันนี้ดิฐานเหมือนกันไหมที่เราทำเมื่อกี้เนี้ย ฐานเหมือนไหม2 2 3 3 -5 -5 -7 -7 0.2 0.2 ใช่ไหมฐานเหมือนกันเพราะนั้นอันเนี้ยมันจะมาเข้าสมบัตินี้นะครับการคูณเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกัน
เหมือน
นะครับเราจะให้ว่าถ้าเป็น a กำลัง m คูณกับ a กำลัง n เมื่อกี้เราเอาเลขยกกำลังเอาเลขชี้กำลังมารวมกันใช่ไหมถูกไหมใช่ไหมเอาเลขชี้กำลัง
ใช่ครับ
กันเราก็จะได้ว่า ถ้า a กำลัง m คูณ a กำลัง n ฐานคืออะไรครับ a ถูกป่ะใช่ไหมฐานคือ a นะครับ ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลัง มา บวกกัน
กัน
ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับนะเหตุผลที่มาบวกกันก็อยู่ในที่เราทำมาเมื่อกี้แหละนะครับนะเพราะเรากระจายออกมาที่เราไม่ต้องกระจายแล้วอย่างเช่น2กำลัง4คูณด้วย2กำลัง5ฐานเดียวกันไหม
ฐานเดียวกัน
ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมา
บวกกัน
บวกกันก็เป็น2กำลัง4บวก
อีก
5
สองกำลังห้า
ก็จะกลายเป็น2กำลัง
เก้า
9งงไหมงงไหม งงไหมครับ
ไม่งง
ลบ3กำลัง7คูณลบ3กำลังลบ2ฐานเดียวกันไหม
ฐานเดียวกัน
ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมา เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน7บวกด้วย
บวกกัน
ลบ2
สอง
7บวกลบ2เป็นเท่าไหร่ครับบอกมาสิ
ห้า อ้าวไม่ใช่
อะไรอันนี้เปลี่ยนเครื่องหมายก่อน บวกชนลบเป็นอะไรครับ
บวกชนลบเป็นลบ
เป็นลบก็จะกลายเป็น7ลบ2ก็จะได้ ลบ3ยกกำลังอะไรครับ
ห้า
ยกกำลัง5ถูกไหมใช่ไหมมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง2กำลัง4คูณ2กำลัง6คูณ2กำลังลบ3คราวนี้คูณกันกี่ตัวครับ
สามตัว
คูณกัน3ตัวเลยแต่ทั้ง3ตัวเนี้ยมันมีอะไรเหมือนกันหมดเลย
ฐาน
มีฐานเหมือนกันหมดเลยแสดงว่าเราจะเอาเลขชี้กำลังทุกตัวเนี่ยมาทำไมกันให้หมดเลย
บวกกัน
มาบวกกันให้หมดเลยเราก็จะได้เป็น2ยกกำลัง4บวกอะไร
หก
6บวกอะไร
ลบสาม
ลบ3นะครับ ก็เปลี่ยนเครื่องหมายก่อน2กำลัง4บวก6อันนี้บวกชนลบเป็น
ลบ
ลบก็ได้ลบด้วยเลยครับ3
ลบสาม
4บวก6เป็น
10
10ลบอีก3
7
7นะครับ ได้ไหมการคูณที่มีฐานเหมือนกันได้ไหม ได้ป่ะ
ได้
ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวไว้ค่อยไปย้อนดูเดี๋ยวผมจะส่งคลิปเข้าไปให้นะครับทีนี้มาดูสมบัติที่2ที่ผมจะให้คุณวันนี้ นะครับมีการคูณแล้วก็น่าจะต้องมีการอะไรครับ
อืมหาร
การหาร การหารเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกัน
เหมือน
การหารเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันนะครับ a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เมื่อกี้เนี่ยฐานเดียวกันคูณกันเราเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมา
บวก
บวกกันใช่ไหมฐานเดียวกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกันแล้วถ้าหารล่ะคิดว่าควรจะเอามาทำไมกัน
ลบกัน
ก็ต้องเอามาลบกันนะครับ ฐานเดียวกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับอย่างเช่น5กำลัง7หารด้วย5กำลัง4ฐานเดียวกันไหมครับ
ลบ ฐานเดียวกัน
ฐานเดียวกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมา
ลบ
ลบกัน ก็จะได้5ยกกำลังอะไรครับ
สาม
5ยกกำลัง3นะครับ ลบ2กำลัง5หารด้วยลบ2ยกกำลังลบ4ฐานเดียวกันไหมครับ
ฐานเดียวกัน
ฐานเดียวกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมา
ลบ
ลบกันก็เป็น5ลบด้วยอะไรครับ
ลบสี่
ลบด้วยลบ4เปลี่ยนเครื่องหมายก่อนเปลี่ยนเครื่องหมายก่อน ลบลบเป็นอะไร
เอามาบวกกัน
บวกก็เป็น5บวกด้วยนะครับ4
บวก บวก
ก็จะกลายเป็นลบ2ทั้งหมดยกกำลังอะไร
สอง เก้า
ได้ปะ ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหมครับสองเรื่องนี้วันนี้เราได้อยู่2สมบัติใช่ไหมสมบัติแรกคือสมบัติการคูณใช่ไหมครับ ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมา
ใช่ครับ
บวก
บวกกันใช่ไหมครับสมบัติ2คือสมบัติการหารใช่ไหม
บวก หาร
หาร
ฐานเดียวกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมา ลบกัน
ลบ
ใช่ไหมครับโอเค วันนี้ได้ไหมแค่นี้วันนี้เอาแค่นี้2สมบัติได้ไหมครับ
ได้
ได้
ได้นะครับโอเค